พาพี่มีไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ โดยทางคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติอนุมัติโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบนะครับเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนวงเงินจำนวนกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาทครับ ภายหลังการประชุมครม.นะครับเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติอนุมัติโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนซึ่งเป็นไปตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้เสนอเข้ามาในที่ประชุมซึ่งมีเนื้อหาสาระที่สำคัญนะครับโดยกรมประมงได้มีการจัดทำโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์คือให้เกิดการบริหารจัดการกองเรือประมงพาณิชย์โดยรักษาความสมดุลของจำนวนเรือประมงพาณิชย์กับปริมาณสัตว์น้ำที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะครับให้สามารถนำเรือประมงออกนอกระบบได้อย่างถาวรตามแผนการบริหารจัดการประมงของทะเลไทยนะครับเพื่อส่งเสริมชาวประมงให้ได้มีโอกาสประกอบอาชีพอื่นอีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวประมงสามารถที่จะนำเรือประมงไปประกอบอาชีพอื่นนอกจากภาคประมงได้อีกทางหนึ่งอีกด้วยนะครับ สำหรับเป้าหมายในการดำเนินการนะฮะคือเป็นเรือประมงกลุ่มเรือที่ได้รับอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ที่มีความประสงค์จะเลิกอาชีพทำการประมงนะครับได้แก่เรือประมงกลุ่มขาวที่ผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการการกลั่นกรองการนำเรือออกนอกระบบนะครับเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนและคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติโดยต้องมีผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับเป็นเรือประมงกลุ่มขาวอีกทั้งต้องได้รับการประเมินราคาค่าใช้จ่ายในการนำเรือประมงออกนอกระบบนะครับเป็นจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม ลำในวงเงินกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาทซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกนะครับกลุ่มเรือที่ประสงค์แยกชิ้นส่วนหรือทำลายเรือโดยการแยกชิ้นส่วนให้สิ้นสภาพจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ลำเป็นเงินกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านบาท
ค่ะ กลุ่มแรกนี้จะเยอะหน่อยค่ะเยอะกว่าเพื่อนเลย กลุ่มที่สองเนี่ยมีเพียงสามลำเท่านั้น กลุ่มที่สองคือกลุ่มเรือที่ประสงค์แยกชิ้นส่วน หรือทำลายเรือโดยการนำไปใช้ประโยชน์อื่น เช่น ร้านกาแฟ ห้องสมุด โรงแรมที่พักนะคะ อันนี้จะมีอยู่สามลำ เราก็จะเห็นว่าบางทีเอาไปตกแต่งเป็นร้าน ที่แบบว่าเป็นวินเทจนะคะ
ครับ
ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะสามลำนี่คือเป็นเงินกว่า
อืม
หนึ่งล้านบาท ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่สามคือกลุ่มเรือที่ประสงค์จะเปลี่ยนประเภทเรือ คือเปลี่ยนเลย จากเดิมก็จะอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรือลากจูง เรือโดยสาร เรือบรรทุกสินค้านะคะ อันนี้มีอยู่ สี่สิบเจ็ด ลำ เป็นเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ ทางนี้ก็มีระยะเวลาในการดำเนินการเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะคะ โดยมติที่เกิดขึ้นครั้งนี้เกิดจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับโดยทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้รับทราบถึงกรณีที่มีข้อเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับช่วยเหลือชาวประมงที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งรัฐบาลในอดีตนะครับได้มีการดำเนินโครงการนำเรือออกนอกระบบ เพื่อลดความเสี่ยงการทำประมงอย่างผิดกฎหมาย ไอ ยู ยู นะครับจากการที่เรือประมงไม่มีใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ เพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบสากล ดังนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเร่งดำเนินการหามาตรการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเจ้าของเรือประมงที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นั่นเองครับ
ค่ะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงที่ต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้
ใช
รัฐบาลนี้พอเห็นว่ามีข้อเรียกร้องแล้วก็มีการเสนอขอให้ช่วยเหลือมา
่
รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ไปดูในข้อประมวลกฎหมายต่างๆซิว่าทำอะไรในกรอบเรื่องของงบประมาณได้บ้างก็เอาเงินส่วนนี้มาเยียวยานะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งภาคส่วนชาวประมงแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เองที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะ
ครับ ครับผม